สวัสดีครับ วันนี้ Youteban Studio ก็จะมาเล่านิยายเรื่อง มหาศึกสามภพนะครับ ในตอนที่ แปด กันแล้วนะครับผม ชื่อตอนนี้มี มีชื่อตอนว่าความเปลี่ยนแปลงนะครับ ยังไงก็ไปฟังกันเลยนะครับผม มือเรียวงามเบาบาง ทั้งขาวนวลราวกับหยก คีบชิ้นกระดาษสีชมพูขึ้นอย่างนุ่มนวล ฮ่าฮ่าฮ่า ดูผ้า มันต้องจ่ายค่าตอบแทนไม่น้อย ไม่สงสัยเลยว่ามันควรอารมณ์เสียอย่างยิ่ง ฮึ ข้าเพียงต้องการขู่ขวัญเจ้า ผู้ใดเรียกให้เจ้าอวดดี ทั้งพยายามต่อกั้นกันเล่า เจ้าของวาจามีใบหน้ารูปไข่ ผิวพรรณเรียบลื่น ขาวผ่องนวล ดุจ เนื้อกระเบื้องเคลือบ ดวงตาสีครามประหนึ่งไพลิน เผยให้เห็นร่องรอยความซุกซน รับกับสันจมูกโด่งงาม กับริมฝีปากจิ้มลิ้มสีแดงสด นางสวมเสื้อผ้าตัวสั้น กับกางเกงขาสั้นสีเงินยวง ที่ทำจากขนและแกะจันเงิน ส่งให้นางดูหรูหรา ทั้งน่ารักน่าเอ็นดู นางเปิดเผยหน้าท้องอย่างกล้าหาญ ท่อนขาเรียวยาว รับกับสองเท้าเปล่าเปลือย เต็มไปด้วยพลังแห่งเยาว์วัย นางดูราวกับประติมากรรมสมบูรณ์แบบที่แกะสลักจากงาช้าง งดงามไร้ตำหนิ ผูกรวบผมด้วยเส้นเชือกสีแดงสดใส เพิ่มพูนกลิ่นอายเสน่ห์อันลึกลึงใจชนิดหนึ่ง สองมือสวมกำไลข้อมือสีฟ้าครามคู่หนึ่ง ห้อยเต็มไปด้วยกระดิ่งเล็กๆ ดังนั้นแต่การเคลื่อนไหวของนาง จึงตามมาด้วยเสียงกระดิ่งอันสดใส แต่ช่างเป็นคนที่น่าสนใจยิ่ง ผู้คนที่เจ้าเห็นว่าน่าสนใจ ย่อมต้องเป็นน่าสนใจอย่างแท้จริง ซุ้มเสียงแฝงด้วยความนอบน้อมดังขึ้นจากเบื้องหลังนาง เจ้าของวาจาเป็นผู้ฝึกตนผิวสีทองแดงผู้หนึ่ง มันสวมมงกุฎไม้จันทน์บนศีรษะ ดูภายนอกอายุราวสี่สิบกว่าปี หากมีผู้ใดพบเห็นบุรุษนี้ พวกมันย่อมแตกตื่นไม่น้อย ไฉน เย่เจิ้นเหรินผู้โด่งดัง จึงให้ความเคารพต่อดรุณีน้อยนางหนึ่งกันเล่า ดรุณีนั้นคล้ายจะล่วงรู้แต่แรกว่ามีผู้คนอยู่เบื้องหลังนาง จึงไม่ได้มีท่าทีแปลกใจอันใด นางหัวเราะคิกคัก ใช่แล้วใช่แล้ว เป็นบุคคลอันน่าสนใจยิ่ง พลังฝึกของมันไม่ถึงด่านจูจี้ขั้นกลางด้วยซ้ำ แต่มันสามารถต่อสู้กับคำสาปหัวใจปีศาจที่เซียนเอ๋อใช้ถึงพลังยี่สิบในร้อยส่วนได้ ช่างเข้มแข็งอย่างแท้จริง เซียน คำเดียวกับเทพเซียนที่เราคุ้นเคยกัน ก็แปลว่าเซียนหรือเทพเซียน หรือนางเซียนนั่นเอง ส่วนเอ๋อแปลว่าหนู ก็คือหนูเซียนน่าจะใช้ชื่อเล่นด้วยนะครับ โอ้ ซื่อเหยียนเจินเลิ่นสีหน้าเปลี่ยนไป นับเป็นหยกชิ้นดีไม่น้อย จากนั้นก็รำพึง ทำเยี่ยงไรจึงจะชักนำมาอยู่เข้าสู่ในสำนักได้ เซียนเอ๋อหันหน้าไปทางหน้าต่าง ดวงตานางทั้งลึกลับและห่างไกล ท่านย่อมทราบ บนหนทางของการฝึกตน นอกเหนือจากพรสวรรค์แต่กำเนิด ความโชคดีก็สำคัญยิ่ง เหล่าศิษย์ในสำนักเรามากมายหลายพันคน ผู้ใดมิได้มีพรสวรรค์แต่กำเนิด แต่มิต้องกล่าวถึงมหาวิถีเลย กระทั่งแค่ด่านจินตัน มีกี่คนที่สามารถบรรลุถึง จากนั้นนางพลันเดาะลิ้นอย่างซุกซน แทนที่จะเป็นเช่นนั้น มิสู้ให้มันเป็นเพื่อนแก้เบื่อให้เซียนเอ๋อเถอะ ซือเย่เจิ้นเหรินหัวเราะเบาๆ น้ำเสียงมีร่องรอยของการตามใจ แล้วแต่เจ้าต้องการเถอะ แต่ในเมื่อเจ้าถูกอกถูกใจมัน เหตุใดเราไม่พักที่นี่อีกสักสองสามวันเล่า เซียนเอ๋อเอียงคอ กระพริบตาดวงตาสีฟ้าคราม นางขบคิดแล้วส่ายหัว ภารกิจนี้สำคัญยิ่ง เราพักอยู่ที่นี่นานพอแล้ว ฮ่าฮ่า อีกอย่างเซียนเอ๋อทิ้งรอยประทับวิญญาณไว้บนร่างมัน มันย่อมไม่มีวันหนีพ้นเงื้อมมือของเซียนเอ๋อได้ ซือเย่เจิ้นเหรินมองเซียนเอ๋อที่ดูน่ารักไร้เดียงสา มันอดไม่ได้ต้องส่งเสียงหัวเราะดังกระหึ่ม จั่วม่อตื่นขึ้นมาอย่างช้าๆ ร่างกายของมันเจ็บระบม และต้องครวญครางออกมาอย่างช่วยไม่ได้ หวนนึกถึงเมื่อวาน คลับคล้ายความฝันตื่นหนึ่ง แต่บาดแผลที่ปกคลุมทั่วร่างมันช่วยย้ำเตือนอีกครั้ง ว่าการต่อสู้อันดุเดือดนั้นมิใช่ความฝัน กระทั่งถึงตอนนี้มันก็ยังมิอาจเชื่อ ว่ามันสามารถสยบพลังปราณอันเย็นนั้นลงได้ มันรู้เพียงว่ามีช่วงเวลาหนึ่งที่สติของมันเลอะเลือนหายไป และช่วงเวลานั้นเองที่มันกลับกลายเป็นฝ่ายชนะ แต่ที่แท้เกิดสิ่งใดขึ้นในช่วงเวลานั้น มันมิทราบอันใดเลย หลังจากค้นหาในใจและไตร่ตรองชั่วครู่ มันนึกอะไรไม่ออกเลย จึงผลักปัญหาออกไปจากใจ ไม่ว่าอีกฝ่ายคิดจะแก้แค้นหรือไม่ จั่วม่อคร้านจะเสียเวลาครุ่นคิดถึงมัน เกองานยุ่งมาก มันยกนิ้วมือขึ้นมานับเรียง และทราบว่ามีสิ่งที่ต้องทำมากมายในวันนี้ ไม่นับการเสกเรียกเมฆฝนที่สวนยาปราณ มันยังต้องเสกเรียกฝนให้ศิษย์พี่ผู้หนึ่ง นั่นเป็นทุ่งนาปราณขนาดหนึ่งร้อยหมู่ สำหรับต้นสมุนไพรปราณในสวนยา ยามต้องเจ็บหนักเช่นนี้ มันย่อมไม่กังวลสนใจว่าจะงอกงามดีหรือไม่ แต่สำหรับทุ่งปราณร้อยหมู่ที่มันต้องเสกเรียกฝนให้ ได้ทำสัญญาไว้นานแล้ว ไม่สามารถหลบหน้าได้ กัดฟันลุกขึ้นยืน จั่วม่อรู้สึกเหมือนกระดูกทั้งร่างพร้อมจะแตกสลายได้ทุกเมื่อ อย่างไร มันยังคงมุ่งหน้าไปหุบเขาเย็นเยือกด้วยความเร็วดุจเต่า ชะโงกมองสวนยาด้านบนหุบเขา มันได้แต่ก่นด่าสาปแช่งคู่หญิงร้ายชาวโฉด ฮ่าวหมินกับลั่วหลี่ นับครั้งไม่ถ้วน สาปแช่งก็ส่วนสาปแช่ง แต่มันยังต้องลงมือทำงานอยู่ดี มันเริ่มร่ายเคล็ดเม็ดฝนหล่นรินอย่างเช่นปกติ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถัดมากลับทำให้จั่วม่อต้องอ้าปากค้าง หมอกขาวพันถาโถมเข้ามาหามันอย่างบ้าคลั่ง ภายในชั่วพริบตาเดียวก็ก่อตัวเป็นกลุ่มเมฆ และก่อนที่จั่วม่อจะสามารถตอบสนองจากอาการมึนงง ก้อนเมฆก็กระจายไปอย่างรวดเร็ว ชั่วไม่กี่อึดใจก็ปกคลุมไปทั่วทั้งหุบเขา ภายใต้ความสับสน จั่วม่อเขย่งมาถึงตรงใจกลางกลุ่มเมฆอย่างมึนงง ด้วยสายของพลังฉ่ำเย็นไหลผ่านมือของมันอย่างกับความฝัน มันสะท้านขึ้นทั่วร่าง และรู้สึกตื่นตัวในที่สุด นี่ไม่ใช่ขั้นที่สามของเม็ดฝนหล่นริน สีหน้าของมันแปรเปลี่ยนอย่างจริงจัง เกิดเรื่องอันใดขึ้น บังบังเกิดข้อสงสัยอย่างกระทันหัน หรือว่า พลังปราณเยือกเย็นขุมเมื่อวานจะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างไป มันรีบสงบใจหลับตา แล้วยื่นแขนขึ้นไปยังใจกลางก้อนเมฆ จั่วม่อค้นพบเรื่องราวอันพิสดารอย่างรวดเร็ว ก้อนเมฆสร้างขึ้นจากกระแสความชุ่มชื้นที่มีชีวิตชีวาเป็นพิเศษจำนวนนับไม่ถ้วน พวกมันคล้ายฝูงสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา ก้อนเมฆในคราวนี้เต็มไปด้วยพลังงานวิเศษที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากขึ้น มันประหนึ่งหญ้าสีเขียวเพิ่งผลิบาน คล้ายดวงตะวันสาดแสงเฉิดฉาย จั่วม่อพบว่ามันยากจะอธิบาย แต่มันชอบพลังปราณนี้มาก เพราะเจ้าสิ่งนี้ช่างสะดวกสบายยิ่งนัก มันรู้สึกเบิกบานใจขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ จั่วม่อเพาะปลูกข้าวปราณมาสองปี แม้มันมิทราบว่าพลังอันเต็มไปด้วยพลังชีวิตชีวานี้คือสิ่งใด มันแน่ใจว่าเป็นประโยชน์ต่อการเจริญงอกงามของพืชปราณอย่างแน่นอน จั่วม่อสั่งการผ่านจิตแล้วเมฆก็กลั่นตัวเป็นหยาดฝน ท่ามกลางสายฝนโปรยปราย ที่ดูราวกับเส้นด้ายสีเงินเหนือคณานับ พลังงานอันเปี่ยมชีวิตชีวาในเม็ดฝนถึงกับหนาแน่นยิ่งกว่าที่มีอยู่ในความชุ่มชื้นของกลุ่มเมฆเสียอีก มันไม่ทราบว่ามันเพียงเข้าใจผิดไปเองหรือไม่ แต่มันเห็นสมุนไพรปางบางต้นคลี่คลายใบแผ่กว้าง ราวกับว่าพวกมันสุขสำราญยิ่ง ภาพหลอน หากทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อวานราวกับเป็นความฝัน สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ ก็เป็นยิ่งกว่าความฝันแล้ว นี่ใช่ขั้นที่สี่ของเคล็ดเมฆฝนหล่นรินหรือไม่ ตัวมันเองไม่แน่ใจ ม้วนคัมภีร์หยกที่มันซื้อมาเพียงกล่าวถึงเคล็ดเมฆฝนหล่นรินขั้นที่สาม มีรายละเอียดหลายประการที่มันไม่เคยเข้าถึง ดังนั้นจึงมักอิจฉาเหล่าศิษย์สำนักใหญ่ เพราะไม่ว่าจะเป็นเวทวิชาอันใด เมื่อบรรลุถึงขั้นใดระดับหนึ่งแล้ว ล้วนต้องอาศัยความสามารถเฉพาะตัวในการทำความเข้าใจ แต่หากสามารถเรียนรู้และอ้างอิงจากประสบการณ์ของคนรุ่นก่อน ย่อมสามารถลบความยุ่งยากไปได้อย่างมาก จั่วม่อไม่เคยมีใครให้ถามไถ่ มิต้องกล่าวถึงเจ้าสำนัก หรือเหล่าอาจารย์อา กระทั่งบรรดาศิษย์ฝ่ายใน ยังไม่ง่ายที่จะขอความช่วยเหลือจากพวกมัน อีกทั้งมันยังสงสัยว่าจะมีศิษย์ผู้ใด ยอมทุ่มเทความพยายามในเวทวิชาระดับต่ำ ที่ไม่ใช่เวทวิชาต่อสู้ เช่นเคล็ดเมฆฝนหล่นรินนี้ สำนักกระบี่สุญญตาเป็นสำนักฝึกฝนกระบี่ แน่นอนว่าย่อมประกอบไปด้วยเหล่าเซียนกระบี่เป็นหลัก หากไม่ใช่ว่าพวกมันต้องการข้าวปาน พวกมันจะไม่รับเหล่าศิษย์ฝ่ายนอกเช่นจั่วม่อ ควรทราบว่าในหมู่ผู้ฝึกตนทั้งมวล เซียนกระบี่ขึ้นชื่อเรื่องพลังโจมตีอันเฉียบขาด พวกมันจะฝึกฝนเฉพาะเคล็ดวิชากระบี่เท่านั้น เนื่องเพราะพวกมันล้วนเชื่อว่าเพียงกระบี่เล่มเดียวสามารถพิชิตทุกอย่าง เบญจธาตุประกอบด้วยระบบเฉพาะในตัวเอง ยากที่จะร่ำเรียนพวกมัน ผู้คนส่วนใหญ่ที่ฝึกฝนเวทวิชาสายเบญจธาตุคือเหล่าเซียนสัญจร ดังนั้นบรรดาเซียนสัญจรส่วนใหญ่ยังเป็นผู้เพาะปลูกพืชปราณ หลังจากเสร็จสิ้นการเรียกเมฆฝนในสวนยา จั่วม่อเดินทางไปพบศิษย์พี่ ผู้ที่มีสัญญาด้วย เมื่อต้องเสกเรียกฝนถึงสองครั้งสองคราติดต่อกัน จั่วม่อผู้บาดเจ็บปานตายอยู่แล้ว ก็ถึงกับซวนเซ ร้อนถึงศิษย์พี่ที่มันทำงานให้ ต้องรีบนำมันกลับมาพักผ่อน หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจทั้งหมดในวันนี้ จั่วม่อเหน็ดเหนื่อยทั้งกายและใจ แต่ยังคงยืนหยัดในการนั่งเข้าฌาน หลังจากกลับมาถึงบ้าน ประสบการณ์อันขมขื่นเมื่อวันวาน ทำให้มันเข้าใจลึกซึ้งถึงความเป็นจริง ในสายตาของยอดฝีมือระดับสูง เหล่าผู้ฝึกตนชั้นต่ำเยี่ยงมัน มิต่างอันใดกับเศษหญ้าฟาง มิทราบเป็นเพราะร่างกายของมันต้องการฟื้นฟูอย่างถึงที่สุดหรือไม่ แต่เวลาที่มันใช้ในการนั่งเข้าฌานรอบนี้ ถึงกับมากกว่าปกติร่วมสองเท่า ร่างกายมันประหนึ่งสัตว์ร้ายผู้หิวโหยตัวหนึ่ง สวบสูบกลืนพลังปราณธรรมชาติในบริเวณรอบๆอย่างเกรี้ยวกราด เส้นชีพจรปราณปฐพีย่อยใต้เสื่อรับบทบาทสำคัญ ช่วยเติมเต็มพลังปราณธรรมชาติออกมาอย่างต่อเนื่อง พลังปราณธรรมชาติที่จั่วม่อดูดกลืนเข้าไปในคราวนี้ ไม่ได้ถูกกักเก็บไว้ในเส้นลมปราณเหมือน เช่นปกติ แต่กลับแทรกซึมกระจัดกระจายเข้าไปในมัดกล้ามเนื้อทั่วร่างของมันแทน อาจกล่าวได้ว่าพรสวรรค์แต่กำเนิดของจั่วม่อพิเศษไม่น้อย คัมภีร์กฎสิบประการ แม้มิใช่เคล็ดวิชาอันสูงส่งอันใด แต่กลับทำให้มันเข้าใจอย่างลึกซึ้งคำว่าสงบและถูกต้อง ดังนั้นผลของการฝึกฝนของมันนับว่าไม่เลวเลย หลังจากเสร็จสิ้นการโคจรพลังปราณรอบที่หก จั่วม่อประสบผลสำเร็จในการทำลายสถิติ สามารถโคจรพลังปราณได้มากรอบที่สุดในการนั่งเข้าฌานครั้งเดียว นับตั้งแต่มันเริ่มฝึกฝนตนมาเลยทีเดียว เมื่อจั่วม่อถอยออกจากฌานมันก็ต้องตะลึงลานเมื่อพบว่าบาดแผลทั่วร่างทุเลาไปแล้วกว่าเจ็ดแปดส่วน จั่วม่อตรวจสอบพลังฝึกตนของตัวเอง มันเพิ่มพูนขึ้น แต่ไม่มากนัก ยังคงอยู่ในด่านเลี่ยฉีขั้นที่แปด แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง แทนที่จะเศร้าเสียใจ มันกลับรู้สึกโล่งใจ ควรทราบว่าสิ่งที่ผิดปกติเป็นผลงานของปีศาจ มักสร้างปีศาจในใจขึ้น การที่มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นมากมายในช่วงสองวันนี้ ถือได้ว่าเป็นการทดสอบความอดทนของจิตใจอย่างแท้จริง พอหวนถึงเรื่องของเมื่อวาน มันก็ผลึกจิต ร่ายเคล็ดวิชาทองคำคร่ำครา และแล้ว มันก็ราวกับปีศาจดลบันดาลจริงๆ พลังปราณทองคำคร่ำคราโคจรเป็นรอบๆนิ้วของมันอย่างเบิกบานใจ ดูราวกับพายุทรายสีทองลูกหนึ่ง ส่องประกายอยู่เบื้องหน้า สีทองที่เคยซีดจางกลับกลายเป็นสีเข้ม ไม่ผิดอันใดกับทองคำที่แท้จริง เพียบพร้อมไปด้วยความมันวาวอันพิเศษเฉพาะของโลหะทองคำ ประกายสีทองแพรวพราว จนผู้คนแทบสายตาพร่ามัว มีข้อมูลความรู้มากมายไหลเข้ามาในใจมัน เป็นสิ่งที่ไม่เคยล่วงรู้มาก่อน และไม่เคยศึกษาจากที่ใด แต่ในยามที่พลังปราณทองคำคร่ำคราหมุนรอบนิ้วมัน ความรู้เหล่านั้นก็ค่อยๆปรับปรุงจนสมบูรณ์ด้วยตัวมันเอง เคล็ดปราณทองคำคร่ำคราเป็นเคล็ดวิชาสายโจมตีอย่างแท้จริง หากก่อนหน้านี้จั่วม่อเพียงแค่คาดเดาอย่างนี้มันก็มั่นใจแล้ว ลักษณะพิเศษเฉพาะของเคล็ดทองคำคร่ำคราจะเปิดเผยตัวเองออกมาในขั้นที่สอง หากอ้างอิงจากรายละเอียดในม้วนคัมภีร์หยก จั่วม่อแน่ใจเป็นอย่างยิ่งว่ามันได้บรรลุเคล็ดวิชาทองคำคร่ำคราขั้นที่สองแล้ว เพียงค่ำคืนเดียว เคล็ดเมฆฝนหล่นรินเข้าถึงขั้นที่สี่ เคล็ดทองคำคร่ำคราขึ้นเป็นขั้นที่สอง ทำเอากระทั่งผู้ขวัญกล้าบังอาจยังหัวใจเต้นเร็วรัว รู้สึกจิตใจไม่มั่นคงอยู่บ้าง พลังที่เพิ่มขึ้นดูคล้ายภาพลวงตา แต่ผลลัพธ์อันสูงส่งนั้นจริงแท้แน่นอน อย่างไรก็ตาม มันไม่กล้าคาดหวัง และไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก กระทั่งมันผู้ดื้อรั้น และเป็นผู้เขียนถ้อยคำลงไปเมื่อวาน ก็ชักรู้สึกหวั่นไหวมากแล้ว ความปลอดภัยสมควรเป็นอันดับแรก หลังจากร่างกายทุเลาหายดี ชีวิตประจำวันของจั่วม่อก็กลับสู่สภาพเดิมอย่างรวดเร็ว นกกระเรียนกระดาษสีชมพูชั่วร้ายมิได้ปรากฏขึ้นอีก จั่วม่อยินดีปรีดาและสุขสบายยิ่ง วัสดุมากมายหลากหลายชนิดวางเรียงอยู่บนโต๊ะ แร่โลหะเพลิงสีแดงเข้ม ก้อนสำริด ไม้สนยาวเจ็ดฉือ นี่เป็นวัสดุครบชุดสำหรับหลอมสร้างจอบกระตุ้นปราณ ที่มันซื้อมาจากเฟยหวิน การหลอมสร้างเป็นหนึ่งในทักษะงานฝีมือสำคัญที่ผู้ฝึกตนทุกคนควรร่ำเรียน แต่เกือบทั้งหมดล่วงรู้เพียงเล็กน้อย นอกจากนี้ยังเป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่เหล่าศิษย์ฝ่ายนอกนิยมมากที่สุด สำหรับการเป็นศิษย์ฝ่ายนอกของสำนักแล้ว ผู้ฝึกตนที่มีฝีมือด้านการหลอมสร้างย่อมสามารถหางานที่มั่นคงได้อย่างง่ายดาย แต่สำหรับศิษย์ฝ่ายในของสำนักโดยเฉพาะสำนักกระบี่ มีเพียงไม่มากนักที่สามารถหลอมสร้างได้ดี นั่นเพราะเหล่าเซียนกระบี่มักใช้กระบี่ของมันพิชิตโลก และใช้กระบี่เพื่อรับสิ่งที่จำเป็นหรือสิ่งที่พวกมันต้องการ สำหรับในสำนักของมัน มีเพียงศิษย์ของอาจารย์อาซินหยางที่มีพรสวรรค์ในการหลอมสร้าง ศิษย์พี่สวี่อี้เป็นศิษย์เอกของอาจารย์อาซินหยางเอง แต่ไม่ว่าเป็นอาจารย์อาซินหยางในรุ่นของท่าน หรือสวี่อี้ในรุ่นถัดมา สถานะของพวกเขาไม่สูงนัก แต่ทั้งหมดนั่นไม่มีอันใดเกี่ยวข้องกับจั่วม่อ ในเวลานี้มันกำลังตื่นเต้น การทดลองหลอมสร้างครั้งแรกในชีวิตมันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับ ในมหาศึกสามภพก็อาจจะเร็วนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้เพราะว่ารีบมากนะครับ ผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ